สวัสดีค่ะ FC ทุกตาสาวทุกพันชาแนลนะคะวันนี้ FC มาขอถ่ายรูปลงนะคะเอซีมาเอคูลยลือดิสองตัวเขาปวดไงก็เหมือนเก่าแหละบอกว่าดอกมากเลย ปวดก็เปลี่ยนคนั้นก็เปลี่ยนแล้วก็โนกันคุณถึงปวดเหรอโอ้โหจะไปวดนคุณคุณคคค่ะ นี่ไปยืนตรงกินเลยเอาไปกินเดี๋ยวสายนั่งเดมแค่หนัก วนนี้เรองขี c มาเป็นรถตู้นี่นะ

ตกใจมดเลยวันนี้วันเสาร์ด้วยเนาะจ้าเสามือเออมือนาทีโอวันจันทร์ทนายมาโัไหลไหลมือทนายน่ อะไเน่ยอินม็มันมีเละมาทาอยู่กระเลอทุๆคีๆ่นี่้ให้หูแทนคนคที่12ลำขึ้นอจิ้ดจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกตาสาวสุพรรณชาแนลด้วยนะคะขอบคุณ่าสวัสดีค่ะ